สวัสดีครับนี่คือ Insight News เล่าข่าวการเมือง ฟันเปรี้ยง เพื่อไทยน่ากลัวกว่าก้าวไกลใกล้เห็นโฉมตาอยู่ยุคใหม่ เมื่อวันที่ 6 สิงหาคมนาย “ไพศาล พืชมงคลนักกฎหมายได้โพสต์ข้อความระบุว่าการเมืองฉาก 2 6 สิงหาคม 2566 หลอกแดกแหกตาต้มตุ๋นรอชะแง้เหลียวแลสร้างสวรรค์ 1. ในท่ามกลางการล่มสลายของเศรษฐกิจและความเดือดร้อนของประเทศและประชาชนทุกคนก็ต้องเฝ้าตั้งตารอการตั้งรัฐบาลเพื่อให้ประเทศไทยเดินหน้าต่อไปได้และอย่างเร็วก็ต้องเป็นวันที่ 17 สิงหาคมว่าจะเลือกนายกได้หรือไม่ได้ท่ามกลางสถานการณ์รอบางพรรคที่ถือคิวจัดตั้งรัฐบาลยามนี้ตกเป็นเป้านิ่งเหมือนสตรีนอกใจสามีในตะวันออกกลางที่ถูกจับมัดไว้กับเสาให้ผู้คนเอาก้อนหินไปขว้างปา ในยามนี้จะมีใครสามารถแก้ไขสถานการณ์คับขันและโดดเดี่ยวเดียวดายนี้ได้บ้างช่างอเนจอนาถนักส่วนก้าวไกลในวันนี้ก็พักรบขนานกับการเคลื่อนไหว3สนามรบและเตรียมรับสถานการณ์ถูกยุบพรรครอสัญญาณกันใช่ไหมเธอ 2. การแต่งตั้งทหารกำลังเป็นประเด็นร้อนที่ดูเหมือนว่าถึงรัฐบาลรักษาการจะแต่งตั้งทหารแต่ยุคสมัยของบูรพาพยัคฆ์กำลังอัสดงลงไปแล้วทหารคอแดงและนายทหารรุ่น 28 ซึ่งแกนนำหลักทั้งหมดเป็นทหารคอแดงกำลังเข้าสู่อำนาจกองทัพ 3. กระบวนการผลักไสประชาชนให้เป็นพวกล้มเจ้าอ่อนแรงลงมากแล้วและเป็นฉันทามติแล้วว่าการผลักไสประชาชนให้เป็นพวกล้มเจ้าเป็นการบ่อนทำลายสถาบันที่แท้จริงและอาจเป็นอันตรายมากกว่าพวกล้มเจ้าตัวจริงเสียอีก 4. นับแต่นี้ไปคนไทยทุกหมู่เหล่าที่เห็นโฉมหน้าตายุคใหม่ที่ชัดเจนแล้วจะต้องหันหน้าเข้าหากันสามัคคีกันและกลับมาเป็นประสบนิกรของพระเจ้าแผ่นดินองค์เดียวกันดังเดิม ปัญหาทางการเมืองก็ให้นักการเมืองเขาว่ากันไป ประการที่ 5 ใครประเมินว่าก้าวไกลอันตรายกว่าเพื่อไทยช่างไร้เดียงสานักเพื่อไทยได้อำนาจรัฐแล้วถึง3ครั้งสามารถครองอำนาจรัฐได้เด็ดขาดจนต้องใช้การยึดอำนาจขับไล่ หากมีโอกาสครั้งใหม่ไม่เกิน6เดือนก็จะครองอำนาจรัฐได้อย่างแน่นหนาโดยเฉพาะทั้งตำรวจและทหารรวมทั้งมาตรการป้องกันการถูกยึดอำนาจส่วนก้าวไกลอย่างมากก็แค่ต้องข้อหากบฏน้ำลายดังนั้นจึงมีแต่บัณฑิตฮู้ยีที่จะกลัวกบฏน้ำลายหลงทางแล้วโยมขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News ออนไลน์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับขอบคุณครับ